มื้อนี้วันแม่นะครับ 12 สิงหา 2562 นะครับเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ ไข่เจียว <laughs> เจียวไว้แล้วล่ะครับ ตาคือเด็กๆ <laughs> สิให้เบิ่งไข่เจียวนะครับมื้อนี้ เอานี่เจียวไว้แล้วนะครับผม นี่ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวเจียวไว้แล้วล่ะ ถ้ามากินมาอยากนำกันนะครับเด้อ ถ้ามากินมาอยากนำกัน มาเด้อครับเด้อ หลายๆ อย่างเด้อครับเด้อ มากินมาอยากนำกันเด้อ มีหยังแหน่นี่ให้เบิ่ง พู้น มีปลาส้มทอด ตำบักหุ่งเหรอครับ ตำบักหุ่ง ไข่เจียวหั่น เอ้า ภาพคือบ่ชัด ปลาส้มทอดนี่ ใส่ถุงมือครับ กินอาหารสมัยใหม่แล้ว มาเด้อ มาเด้อ กินข้าววันแม่นำกัน ฮ่วมพาเด้อครับเด้อ มื้อนี้แซ่บคักมื้อนี้ แม่บ้านกำลังเฮ็ดแนวกิน กำลังแต่งพาข้าวกิน นี่ขนมเส้นครับ บ่ได้เฮ็ดเองดอกเที่ยวนี้ ซื้อเพิ่นมา กินง่ายๆ ล่ะครับ มา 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 สู่คน สู่คน มา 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 กินคำใหญ่ๆ นำกัน จึ๊บ พักก่อน มาเด้อครับเด้อ บัดนี้มาเด้อ หลายๆ อย่าง กินฮ่วมพานำกันครับ เดี๋ยว <laughs> ข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่งดอก กินเลย คุยได้ลูก เอาคือบ่หา กินได้กินเลย โอ้ ตำบักหุ่งเพิ่นแหม จะแซ่บขนาดครับผม
แซ่บ
เด้อ ซ้อน ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ขออนุญาตใส่ถุงมือกินเด้อครับมื้อนี้ เขามีกันนะ ถึงบ่ลูก ถึงบ่
ขนมจีนเพิ่นทายบ่ เอาไปทายเอา
ขนมจีนแม่บ้านครับ มากินขนมจีน แต่ผมกินของครับลูก
ยังกะ น้ำจีนมันก็20
ตับก็มีเลยครับเด้อ โอ้ยแซ่บๆมื้อนี้ เป็นข้าวหุงผ้าเรียกกัน โอ้โหคน มามา มื้อนี้หลายอย่างอยู่เด้อครับเด้อ แต่ยังเป็นเด็กวัดคือเก่าอยู่ล่ะแต่มื้อนี้เฮ็ดกินเองอยู่มื้อนี้ เฮ็ดกินเองมื้อนี้
ทำไมไม่พลิกด้าน
เออ
มันเป็นหนัง
แล้วก็แกะให้ กินง่ายๆ เขาขอบคุณเฮ็ดด้วยครับ นี่หนังแกะเลยลูกหนัง นี่เอานี่ กินเอาเลย เขานี่มันเสียหมดโอ้แข็งแห้งเลยครับ ปนแซ่บๆครับ ผักบ่ได้ซื้อมามื้อ
บ่เป็นจะซื้อไปเบิ่งมาละ บ่หา
คุยปนนะครับเบ้อนี่ อุ้ยครับเป็นไงครับ
ข้าว
หืม
หืม
เนี่ย
ข้าว ป้าถวายด้วยนั้น น้ำพรางกิน มากินเนี่ยสองอย่าง
ไข่ผมเจียวหันครับ มาเด้อมาเด้อ คนอยากใช้ถุงมือกิน
น้ำจีนถ้วย20ได้กันถ้วย
น้ำกินเจ้าใดอีกเนี่ย
เอาส้มตำมา
มามามา
โอ้ยข้าวแข็งเลยบ่ มันนิ่มอยู่เลย
วันเห็นหมูมันอยู่แม่นบ่ บ่นี่บ่นี่บ่
หมูนั่นพ่อให้เอาถิ่มแล้วเนาะบ่เอาแม่นบ่
บ่แม่น นึกว่าซื้อหมูมานำ กินได้นะลูกกินเนื้อมันได้
กินได้ถ้ากินกับส้มตำเผ็ดๆไม่คาว เผ็ดปะ
พอดีพอดี ธรรมดา ดูเป็นจะเผ็ดเยอะบ่เผ็ด มาครับมาคำเย็นน้ำกันเด้อ ตำปูด้วย สดเอาดีกว่าครับ สดเอาสดเอาตำบักหุ่ง
คนไทยเอาของกินยัง กินคำใหญ่ปานนั้น
ข้าวของเบิ้งครับเขาเนาะ ยี่บางสองคนหนาห้าง เมื่อไหร่ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับเด้อ กดติดตามจากหมื่นๆคนนะครับเด้อ <laughs> ยังอีกบ่หลายครับอีกนิดเดียวผมจะได้เงินผมจะได้เห็น10,000คน ตอนนี้ได้80คนแล้ว ขออะไรยักหมื่นเลยนะครับ โอ้ยผู้ใดอิจฉาวะนินทา ผู้ใดนินทาวะ โอ้ยโอ้ย ขอมือหนึ่งนินทาจ้อยไว้นี่ไหม มาเลยมาเลย เนี่ย ปนครับแซ่บๆ
10,000นี่สำลักเลยนะ
พระเจ้าด่าให้เลยปะ ขอมือหนึ่งด่าให้เลย ตัวนี้ได้ มาหลายหรอกเครื่องนึงแล้ว
เครื่องนึงเท่าไหร่
หลักแปดครับ
ลักแปด
80คน <laughs> 80ผู้ติดตามครับ มาเด้อมาเด้อ
ว่าลักแปดตกใจ
ก็รักตกใจเนาะ ก็รักแปดเนาะ80ได้เบิ่งแต่บ้านกกอกแล้วเหรอ ผมเบิ่งจนตาดำหมดเลยในบ้านกกอกเดือดซีรีส์เนี่ย บางคนก็ไปโอ้ยเพิ่นไปโหนกระแสเนาะ ไปทายเอาลุงพลลุงหยังสิ ก็เจ้าได้คนติดตามหลายในมือเดียวมันก็ได้เป็น ร้อยเป็นพันคนหรอ เพิ่นมาบอกสู่พัง
ผมอยากไปอยู่
ผมอยากไปอยู่ครับเมีย แม่บ้านผมบอก มันคือไก่แท้นะ บ่มีรถส่วนตัวคือเพิ่น มีอยู่ อย่างขี่จักรยานคือสิบ่ไหว เบิ่งสังขารเจ้าของแล้วคือสิบ่ฮอด <laughs> ย้านเขามาเบิ่งเจ้าของก่อนว่า กินส้มตำนะลูก ครับ
เผ็ดโพดแสบท้อง
เดี๋ยวมันจะกกอกเลยนะกกอกเดอะซีรีส์
แม่มาเบิ่งข่อยนะ
มาเบิ่งไสวคนบ้านๆเดอะซีรีส์นะครับเด้อ <laughs> ผมบ่โหนนำหมู่ดอกผม เพิ่นก็บอกให้แชร์อยู่ แต่ผมบ่แชร์ดอกครับ ก็สิได้เห็นซุคนนั่นล่ะ ทั่วประเทศ
แต่ของผมนี่ต้องแชร์
คนเบิ่งทั่วประเทศแหละครับผมเลยบ่โหนบ่แชร์ เพิ่นก็เบิ่งคือกันเนาะ เนี่ยข้าว5 บาทเบิ่งซิครับ มีข้าวเหนียวก็ส่งเฮ็ดขายเลยครับเด้อ กินสองคำสามคำผมนั่น ซื้อมาห่อเหลืออยู่เท่านี้นะครับ <laughs> ได้อยู่ห่อเดียว จะฝากกินครับขึ้น หมดหน้านั้นก็แข็งเกเรกินบ่ได้ ผมเป็นหลายอย่างนะครับเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ จั่งใดก็ได้เป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันเดินไปด้วยกัน ผมเหลืออีกบ่หลายดอก ผมก็สิผ่านเกณฑ์แล้ว
พอกินบ่หมดเท่หลาย
เอ้าก็เอาไว้ตั่วเนาะ บ่เสียหายเลย ไปได้ดี มันเนี่ยตับไก่คือตับเป็ดก็บ่รู้ดอก ก้อนใหญ่คัก
ไก่ ซื้อไปให้เรากินแล้วบ่กินแล้วกิน ข้าวเหนียวบักม่วง
พอแล้วมันกินดอก แซ่บครับแซ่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 บ
เราเลือกกินบักม่วง
ป่นก็ป่นอู้ยป่นเป็นตากินคักมื้อนี้ แต่เขาเจ้าบ่ให้ผักมาน้อยโพด มันขายอยู่บ่นี่
ฮะ
เด้
ย่อร้านส้มตำ
นี่บ่ ส้มตำเจ้าไหนน้อยเนาะ เมียตะติดบ่ โอ้ยบ่แม่นเด้อ
ร้านรถเข็นบอบ้าง
โอ้เนี่ยบ่
อืม
เสียบอยู่ครับเสียบอยู่ จะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกด Subscribe ให้นะครับเด้อกดติดตามหลายๆโลด เป็นพี่น้องมาติดตามนะ ครับนะครับเอาในซ้ำนี้นะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆครับเนาะที่ติดตามนะครับเนาะ
หนูขนมไม่เอาไปกิน
จะได้ก็ค่อยพอ คลิปใหม่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นกล่าวว่า สวัสดีครับ <laughs>